คือพี่เป็นโค้ชนะ ใช่เราตกคนเป็นโค้ชใช่ไหมนะเราไม่อยากจะคุยเยอะเลยนะ
ส่วนผมเป็นสตาฟโค้ชนะ
สตาร์โค้ชอะไรวะคล้ายๆรองเท้าสตาร์นะ
พอๆกันเลยอะ
เสียชัดเสียชัดอะทำไมอะ
อาการ
ทัดเบ้าอะไรเหรอ
งงงงไอ้เกมเนี่ย เฮ้ยอยู่ข้างหน้ามันเตะ
โอเคนะทุกคนนะวันนี้ก็อยู่กับที่แบบว่ารายการ สตาร์ไฟลิงนะเฮ้ยอะไรวะสตาร์ไฟลิงคืออะไรวะก็คือเนี่ยนี่กำลังจะทีมเรากำลังแข่งนะก็คือพี่เป็นโค้ชนะ ใช่เราตกคนเป็นโค้ชใช่ไหมนะเราไม่อยากจะคุยเยอะเลยนะ
ส่วนผมเป็นสตาฟโค้ชนะ
สตาร์โค้ชอะไรวะคล้ายๆรองเท้าสตาร์นะ อธิบายดิเขาไม่เข้าใจวะสตาร์เป็นไงวะสตาร์เป็นไงวะ
แล้วก็คือเหมือนผู้ช่วยโค้ชอะครับ
โอ้โหแล้วสตาร์อะ
สตาฟก็คือส้นตีนที่ไหนส้นตีนนะ
รองเท้า โอเคนะโอเคครับตอนนี้เราก็แบบว่ายืนอะ ดูดิเป็นไงครับ คือง่ายก็คือแบบว่าคุณมันรวยเกินอ่ะ คุณจะไปโชว์รวยทำไมเชี่ยอะไรวะคุณมาเตะบอลนะคุณมาโชว์รวยทำไมอะฮะคุณต้องถามด้วยว่าคุณมาโชว์รวยทำไมเพราะว่า อันนี้เรามาโชว์รวยนะก็เป็นการเลยอ่ะ ฮะกูจะกินไอติมฮะอะไรแกทับตัวดิ ไอ้ต้นแกทับตัวดิกูจะดูบอลไอ้ต้นบอกนะ เนี่ยนายเห็นไอ้เกิร์ปะ เฮ้ยเกิร์มันร้องไห้นะเอ้ยเกิร์เป็นอะไรร้องไห้วะไอ้ต้นเกิร์เป็นอะไรร้องไห้ยังไอ้เหี้ยกูเพิ่งจะมาเตะบอลกูไม่ได้มาร้องไห้อะไร
อุ้ย
โว้ ไม่มีใครคบมั้งอะ
นี่
เนี่ยเรื่องเงี้ยเรายังมองเขาอย่างเงี้ย
แล้วเรา เอ๊ะเล่นอะไรของมันวะเนาะแล้วถามวะ
เอา หลุด เมื่อกี้เราเจอสาวนะ
เสาอะไรวะเสาไฟเฮ้ยอันนั้นมันเสาไฟ
ไม่มา อ้าว
อันนี้ไม่ได้มาหาง่ายๆนะ นี่ไม่ได้มาหาง่ายๆนะเนี่ย ไม่ได้มาหาง่ายๆนะไอ้เกิดเมื่อกี้เราเจอเสาอะไรวะเสาอะไร
เสาไฟอะ
ดีใจดิ ดีใจดิ
ก๊อก มึงคุยมาดิ คุยยากว่ะ
อ่ะดีใจดิ
เฮีย
เนี่ยเรามาถึงจุดนี้แบบว่าเราขี่รถผ่านมา
ไปถ่ายกับกัปตันนะ
ไปสัมภาษณ์กัปตันหน่อย
อ่ะกัปตันอ่ะคุยดิ
เขาไม่มาเล่น
กัปตัน
นี่อยู่นี่นี่หว่ากัปตันอะ
นี่เกิดแบบว่ามันกินข้าวยากจริงรู้เพราะว่าการกินข้าวเป็นไงวะอ่ะพูดถึงการกินข้าวเป็นไงทุกคนอ่ะพูดถึงการกินข้าวเป็นไงอ่ะอันทุกคนนะ
เขาภาพบอกว่า
อันคนมันต้องกินข้าวไงวะวิธีการกินข้าวไอ้เกิดมันกินข้าวแบบว่ามันเสียใจวะอันคนเห็นไหม แค่คุยคนเดียวนะแบบว่าไม่คุยกับใครเลยไงนะ ไอ้ไงอ่ะอันนี้พี่สายตาแบบจดจ้องอ่ะเนี่ยเป็นไงนะ
เอาเขาไปเก็บดิ บอกว่าอย่าตามมา ไปสัมภาษณ์หมาดิ หยุดได้สักที
เอาเด็กน้อยไปปล่อยสนามเด็กเล่นดีวะ
เฮ้ยนู่นน่ะยังสวยอะทุกคนดูดิครับบ้านต้องสวยเกินไป
เฮ้ย
คือง่ายๆตอนเนี้ยเรา
ไม่จ่าย
เต็มคำ
ไม่จ่าย
เต็มคำ
อะไรนะ เมื่อกี้นี่คือ
เฮ้ยเข้าไปกินข้าวตัวเองดีกว่า
ตอนนี้พี่ไม่ขายยานะนี่ยาอะไร เรียกว่ายาความจำเสื่อม กินนี้ช่วยยาความจำดีอะไรอะ
อยากว่าจำเสื่อม
เมื่อกี้ไม่ใช่เขาเรียกว่ายาโรคประสาทเองอย่าเถียงที่ผมเป็นคนขาย ใช่ไหม ดูนี่ดิเนี่ยไอเนี่ยเฮ้ย โอเค
เฮ้ย เฮ้ย เสียบอลว่าแล้ว
เสียเลยอ่ะ
เรียบร้อย
เอาเสียบมันไม่ซ่อมวะ เสียบมันไม่ซ่อมมาวะไม่น่าใช่นะว่าอันนั้นมันการเสียบมันคือการส่งบอลผิดพลาดนะ
ไอ้เจ้ามาแทนพี่เป้ดิ ส่งเขากลับภูมิลำเนาไป
พูดลำเนา คือไหนดิ จะกินโชว์กิน มันคืออันเนี้ยกินในการว่าเหมือนหัวนมอะเหมือนนม
แต่จบยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
เกลือใหม่ดิใหม่ดิเอาใหม่ดิ
นี่ไงอ่ะ
เอ๋
ดู
อะไรขยะต้นนางเอ๋อะ
ใครวะแค่ต้นเนี่ย
สตอรี่อีกแล้วจ้า
นั่งสั้น
นี่คือซาลาเปาไส้กรอกอะไรอ่ะ
นี่เลยถ่ายตั้งแต่นั้นน่ะตั้งแต่ขามาหน้าลำ
เงินพักไม่ได้
แล้วมันมีไส้ข้าวเหนียวบูดปะวะ มีไหม
ไม่ชอบสตอรี่ที่แบบยิ้มอะ
ถามหน่อยดิถามหน่อยดิเอ้า
นี่
มึงอยากถามก็
เออ เออ
ตายได้มึง
เออ เออใส่มือพอยัง ขอมั่งดิ สองทีน
มีไส้คอปะวะ
ไล่ดูก่อน
อ๋อไส้เหรอน้ำมันไส้โอ้
นี่
โอ้ยเหี้ย
หลุดหลุด
เฮ้ย
ที่แตกใต้หว่าดูท่าแล้ว
พอๆกันเลยอะ
เสียชัดเสียชัดอะทำไมอะ
อาการ
ชัดเบ้าอะไรเหรอ
งงงไอ้เกมเนี่ย
ชัดเบ้า
เฮ้ยอยู่ข้างหน้าไม่เตะออก ยิงอะไรตรงนี้เหรอ
ไอ้บอกว่าหนูบอกว่าหนูเตะพี่เหลี่ยมอะพี่
แบกไอ้บอกแบก เชียร์พ่อก็ฉีกกับมือไอ้เหี้ย
คือเอาง่ายตอนเนี้ยใครทิ้งอะไอ้ต้นทิ้งนะไอ้ต้นทิ้งนะทุกคนไอ้ต้นมันทิ้งใช่ไหมเนี่ย คือไอ้ต้นมันไม่มีการรักโลกเลยใช่ไหม แต่เกิดมันร้องไห้นะดูน้ำตามัน
แกบ่นอะไรของแกเนี่ย
เฮ้ยไม่มีความรักเหรอมีความรักเนี่ย
ไอ้แกมาคุยกับเขาดิ
เนี่ยคือน้ำกุมารอะไรน้ำกุมารอะไร น้ำกุมารเป็นไงอะไร
เดี๋ยวท้ายดิ
น้ำแดงไงน้ำกุมารอ่ะ
เยวี่
คือเอาง่ายๆตอนเนี้ยเราซ้อมเป็นพิมากครับเพราะว่าเป็นพิมากครับเป็นท่าเรืออะไรเงี้ย เหมือนศาลารักใจอ่ะไอ้ก็เพลงศาลาเรื่องขึ้นว่าอะไรวะเพลงศาลา
เพลงเหี้ยสาระไม่เคยได้ยินว่ะ
กับคำสารา
เออกับความสะอาด เก็บอะไรอะเก็บอะไรวะ
ไว้ก่อน
ทำอะไรอะ ช่วยอะไรอะ ช่วยสุสาครเป็นอะไร
เป็น
เป็นม้านี่มังกรใช่ไหมไม่ใช่ คือง่ายๆตอนนี้เราเสียใจนะเสียอะไรวะเสียใจอะไรวะ อ่ะพี่เบียร์เสียใจเลยนะที่พี่เบียร์เล่าให้ฟังอ่ะ เอ้ยเหรอ อ่ะก็ที่พี่เบียร์คอเปิดกล้องมาหาที่พี่เบียร์มาเล่าแล้วน้ำตาซึมอ่ะ ไม่มีใช่ไหม ไม่มีนะครับก็คือเราคิดเองอ่ะก็คือเราฝันถึงสไปเดอร์แมนด้วย อ่ะพูดถึงเรื่องเพลงนะพูดถึงเรื่องเพลงอ่ะวันนี้เราจะมาร้องเพลงลูกทุ่งลูกทุ่งลูกทุ่งเฮ้ยลูกทุ่งก็มาเฮ้ย เมื่ออะไรวะเมื่ออะไรวะเกาะเมื่ออะไรวะ
เมื่อใจเมื่อสุริโย
เอ้ยอ่ะต่อ ย่ำอะไร
ยามสนธยา หมู่นกกาเขาบินมา
กูว่าละ
นี่
อ้ำมีแห่ปะปลาตอด
โอ้ย โง่ปลาตอดคิดเสียงเหี้ยอย่างนี้วะ
แตกเลย
ปลาตอดมีกลิ่นด้วย
ไม่กินไหมล่ะ
ไม่มี ก็คือง่ายนะเมื่อกี้ปลามันตอดรักว่ะ คนอย่างควยเคฟอะ
ควยปิ้นเลยไอ้เคนอนอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้ต้นอีกที่นี่ ผมพี่เรียกแล้วพี่จะให้หนูลุก
แอบรักเธออยู่แอบรักเธออยู่
เออผมรู้
อาสอยายมายอ
คือง่าย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย แล้วเรากินน้ำแข็งนะ เราอยู่ประเทศอะไรวะ ประเทศสวีเดนนะก็คือง่ายเราจะเป็นน้ำแข็งเนี้ย ตัวไปก่อน
เอา
ซึม
ไม่หาเปรมนอนเล่นตรงนี้ก็ได้